หลังจากฟ้าฝนตกกระหน่ำ ทั้งลมทั้งฝน เปียกไปทั่วภูผาขาม เสียงฟ้ายังร้องหึมหึมครวญคราง สายลมเริ่มเฉยฉิว พัดเย็นสบาย เมฆฝนดูจะมืดไปทางในเมืองสกลนคร มองที่เจดีย์สามลักษณ์มีขึ้น เริ่มตั้งอยู่แล้วก็ล้มลงไป ณ ที่จุดนี้มองเห็นเจดีย์ภูผาขาม ที่ดูเด่นเป็นสง่า มองเห็นเปรียบดังอริยสัจสี่ ธรรมะ ธรรมชาติ อารยธรรมและวัฒนธรรม หลอมรวมกันอยู่ในที่เดียว ข้างล่างมองไกลๆโน้น มีหนอง มีอ่างเก็บน้ำห้วยน้อย และมองไปสุดสายตาแลมองโน้นไกลๆนั่น คือความสง่างามสวยงามของเมืองหนองหานหลวง เมืองสกลทวาปี หรือเมืองสกลนครในปัจจุบัน ท้องฟ้ายังสลัวเรือนรางของพายุฤดูร้อน แต่พายุในใจของคนที่ขึ้นมาร่วมในกิจกรรมพิธีกรรมวันนี้ กับพายุสงบราบคาบหายไป เหลือแต่ความปิติเปี่ยมสุข ชีวิตเมื่อเข้าถึงธรรม และเอาธรรมเข้ามาสู่จิตใจแล้ว ความสงบความสุขก็จะบังเกิด และเมื่อสุขมากๆ ก็จะเป็นสุขแห่งปรมัตถ์ ความสุขแห่งปรมัตถ์นั้น ไม่อาจจะหาคำพูดใดมาเปรียบ สัมผัสเอง รู้เอง เข้าใจเอง เมื่อเข้าใจตน เข้าใจธรรมะ ก็เข้าใจธรรมชาติ เพราะธรรมะ ธรรมชาติ และจิตใจตนนั้น ประหนึ่งว่าจะเป็นสิ่งเดียวกัน มาสัมผัสธรรมชาติ มาเสพธรรมชาติ มาดื่มด่ำกับความสุขของธรรมชาติ ด้วยจิตใจที่เป็นธรรม ที่สำนักภูผาขามแห่งนี้ แล้วชีวิตจะมีคุณค่าและความหมาย เกินกว่าจะบรรยาย